สวัสดีเจ้า
เจ้า มึงเป๋นใผ อีกระเทยควาย ออกจากบ้านกูไปบัดเดี่ยวนี้ ออก
อ้าว แม่ น้องเอง ภีม ลูกแม่ไง
ฮะ ไอ้ภีม
แม่นเจ้า แม่ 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 แม่เป๋นหยังนะ แม่ตื่นก่อน แม่ แม่ กับข้าวฮ้อนๆ มาแล้วเจ้าแม่ ว้าย
กูบ่กิ๋น นี่อะหยัง นี่มันอะหยัง
อะหยัง คืออะหยังอะแม่
ก็มึงแต่งตั๋วอย่างจะอี้ แล้วมึงดู ผีป่าเหี่ยวไหนเข้าสิงมึง ไอ้ภีม
แม่ นี่น้องภีมไง น้องภีมลูกแม่ผึ้งอะ
บ่ใจ้ มึงบ่ใจ้ลูกกู ลูกกูเป๋นผู้จาย ลูกกูเป๋นผู้จาย หล่อล่ำแข็งแรงบึกบึน และเขาพร้อมที่จะดูแลครอบครัว มึงบ่ใจ้อะ
แม่ แม่ ถึงน้องจะเป๋นจะเนี่ย น้องก็สามารถดูแลแม่ได้นะ น้องจะทำงาน เก็บเงิน ทำงานบ้าน เผี้ยวบ้าน ล้างจาน ซักผ้า น้องจะบ่หื้อแม่ลำบากเลย
บ่ได้ บ่ได้ อีภีม ถ้าป้อมึงนี่อยู่บนสวรรค์น่ะ เปิ้นผ่อลงมา เปิ้นจะเสียใจ๋มอกใด ลูกผู้จายคนเดียวของเปิ้นเป๋นจะอี้อะ ไอ้ภีม ป้อมึงเป๋นผู้นำชุมชน คุมคนเป๋นร้อยเป๋นปัน ป้อมึงก็เป๋นผู้จายแต๊ แล้วจาใดมึงเป๋นจะอี้ มึงกึ๊ดเถิงหัวอกแม่พ่องก่อ จาวบ้านเปิ้นจะว่าจาใด ข้างบ้านเปิ้นจะนินทากูว่าใด เลี้ยงลูกจาใดหื้อมาเป๋นอีตั๋วนี้ ฮะ มึงกึ๊ดเถิงหัวอกกูพ่องก่อ ไอ้ภีม
ก็นั่นแหละจ้ะ แม่ก็มัวแต่ไปแคร์คนข้างบ้าน แคร์คนอื่นอะ แล้วลูกล่ะ ลูกตี้แม่คลอดออกมา แม่เกยกึ๊ดเถิงใจ๋เปิ้นก่อ ตั้งแต่น้อยอะ แม่ใค่ได้อะหยัง ใค่หื้อเป๋นอะหยัง น้องก็เยียะหื้อแม่ทุกอย่างอะ เพราะอะหยังฮู้ก่อ เพราะว่าน้องฮักแม่ไง แล้วแม่อะ เกยแคร์คนตี้อยู่ตรงหน้าแม่ก่อ คนตี้มีชีวิตมีลมหายใจ๋ คนตี้ยืนอยู่ตรงเนี้ย แม่เกยฮักแบบตี้เปิ้นเป๋นก่อ
แม่
แม่บ่ต้องอู้แล้ว ก็ได้ น้องจะเป๋นอย่างตี้แม่หื้อเป๋น แต่แม่ฮู้ไว้เลย ว่าน้องบ่มีความสุข
พิมพ์ เฮ้ย อีพิมพ์ พิมพ์ จะไปไหน มากิ๋นข้าวก่อนแหละ นั่ง แม่อยากขอโทษ ขอโทษตี้แม่อู้บ่ดีกับลูก ขอโทษตี้แม่ดูถูกลูกตั๋วเอง ขอโทษตี้มองบ่เห็นคุณค่าลูกของตั๋วเอง แม่ควรจะภูมิใจ๋ในตั๋วลูกมากกว่า แม่บ่ควรจะฟังกำของใผ แม่บ่จ๋ำเป๋นต้องแคร์ความรู้สึกของใผ บ่ว่าใผจะหน้าไหนตึงนั้น คนตี้แม่ควรจะต้องแคร์ และต้องรู้สึกตี้สุด ก็คือความรู้สึกของลูก
แต๊ก่าเจ้าแม่
แต๊ก่า แม่ควรจะดีใจ๋ก่า ตี้ลูกของแม่เป๋นคนดี บ่เกยสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจ๋หื้อแม่เลย แม่บ่เกยได้ตุ๊กข์ ได้ลำบากใจ๋ เพราะลูกแม่เป๋นคนดี มีหน้าตี้ก๋านงานตี้ดี แม่ต้องภูมิใจ๋ในตั๋วลูกแม่ถึงจะถูก พิมพ์จ๋ำไว้เน่อ บ่ว่าใผจะอู้อะหยัง บ่ว่าใผจะว่าจาใด แม่คนนี้อยู่เคียงข้างลูกแม่เสมอ
แม่ แม่ เปิ้นฮักแม่ตี้สุดเลยเจ้า
แม่ก็ฮักลูกนะลูก ลูกสาว ไป กินข้าวกันดีกว่า